ต้องบอกว่าล่าสุดรุ่นใหญ่วงการอย่างนกสินจัยนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วครั้งแรก โดยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แสดงจุดยืนอย่างชัดเจน เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถสำหรับสินจัยเปล่งพานิชหรือนกสินจัย นักแสดงและผู้จัดละครชาวไทย ที่เคยออกผลงานอัลบั้มเพลงชุดทอฝันเมื่อปี 2533 กับค่าย GMM Grammy และเริ่มเข้าวงการเมื่อปี 2523 ได้ตำแหน่งนางสงกรานต์ของช่อง 5 ไปครอง ทางด้านชีวิตส่วนตัวเธอนั้นได้แต่งงานกับชัดชัยเปล่งพานิชเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2531 มีทายาทด้วยกัน 3 คน คือสิทธิโชค ทิชากร และพีรดลเปล่งพานิช และล่าสุดค่ะ รุ่นใหญ่วงการอย่างนกสินจัยนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วครั้งแรก โดยเธอเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แสดงจุดยืนชัดเจน โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Instagram Save112 ท่ามกลางกระแสการเมืองที่ร้อนแรงนั่นเอง